หนูผมผ้า
ทำอะไร
หนูจะผมผ้าให้มัน
ฮะ
หนูจะผมผ้าให้มัน
มันหนาว อืม
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวผู้
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายนี่หางดอก
ผู้อะไรคะ
แล้วตัวเมียหมด
ผู้ชาย
ผู้ชายตัวผู
อืมนี่หางขาวเลยตัวผู้
้ เจ้าดื้อ
หางตัวเมียหมด
เจ้าดื้อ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 
จะ จะสองคนมันดื้อแล้วมันก็ล้มตรงนี้
อืม
ล้มเลยเหรอ
ล้ม
แล้วหนูไม่จับเขาล่ะ
นี่มันมาอีกแล้ว
เอ อนอนนี่อ้อนออลีนเหรอ
วันนี้อ้อนโอลีน
ตัวนี้อ้อนออลีนเหรออืมรักมันไหมคะ
รัก
รักตัวไหนคะ
รักตรงนี้อุ้ยอุ้ย
เหรอ รักหมดเลยวะ
มันจะปีน
เออไม่เป็นไรหรอก รักออลีนไงมันจะไปหาใช่ป่ะ
หนูจะไปหา
มันบอกมีหนมเปล่าหนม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 
อืม หมดแล้ว
ไอติมมันจะกินไอติมไอติมไอติม
อืม เดี๋ยวเราต้องไปปั๊มเลย
ต้มหอย
ปั๊มหอย ปั๊มเชล รูปหอย โลโก้หอย
อุ้ย
ไอ้จุ๊บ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 มันหาแม่มาแล้วเนี่ยเขาคิดถึงแม่เขาแล้วออลินพี่ออเขาคิดถึงแม่เขาแล้ว
อืม
นี่ไงแม่
<laughs> มโนลูกคิดถึงลูก หาลูกดิ ไปหาตาจ๋าเร็ว
เฮ้ยท้องโตยังมีอีกว่า
เออทำไมท้องป่องอ่ะอ้วนอ่ะดิ กินเก่ง เดี๋ยวมันร่วงนะลูก อ๋อ เล่นไปเสร็จแล้วไปอาบน้ำนะ
แล้วหนูจะอุ๊ย
โอ้ยตัวเดียวเหรอ
ว้าย
จับจับหลังมันเนี่ยจับตรงนี้นี่จับนะ
คอหมาลูก ป่าให้ให้ช้อนทั้งตัวเลยสิ ไปให้จับคอ
สองตัวมันร้องไห้เหรอ
อืม
คิดถึงหนูไง
อืมคิดถึงนม
มโนลูกหิวนมแล้ว